ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอมาชมต้นมะม่วงสายอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ มะม่วงงาช้างแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายนะครับโตเร็วนะครับลูกใหญ่นะครับ แต่ว่าต้องดูแลมีต้องได้ฉีดยาห่อนะครับ ถ้าเราไม่ฉีดยาหรืออะไรห่อนี่ลูก ก็จะเน่านะครับ นี่ครับนี่ก็ห่อไปแล้วนะครับฉีดยานะครับ นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ การค้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้คนจีนเขาชอบสีแดงนะครับ ครับ ปีก่อนก็มีพ่อค้าคนจีนอยากให้ส่งให้ประมาณ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับยี่สิบห้าตันนะครับ แต่ทางสวนทำให้ไม่ได้นะครับ ก็ส่งไปประเทศจีนนะครับมะม่วงงาช้างแดงนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับที่สวนนะครับไร่ประณิตานะครับ ลูกสวยนะครับสีสวยเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ฉีดยาคุมมีอะไรนะครับ จะเน่าง่ายนะครับครับ ก็ทานไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ฉีดยาอันนี้ผมก็ห่อเลยนะครับ ฉีดยากระลาก็ห่อเลยนะครับ นะครับ นี่เขาจะสุกที่หลังเพื่อนนะครับได้ราคานะครับ มะม่วงงาช้างแดงนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็รสอร่อยนะครับ มะม่วงสายพันธุ์สุกหมดแล้วนะเขาก็ค่อยๆสุกที่หลังนะครับ นะครับแล้วก็ก็จะได้มะม่วงทานอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ทานหลังที่หลังเพื่อนนะครับนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เพจและบริตาได้นะครับนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ปลูกง่ายนะครับมะม่วงนะครับ ครับ ไร่ประณิตานี่ก็บ้านหนองเดินตำบลช้างมิ่งอำเภอพนัสนิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านะครับครับยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ